ฮัลโหล ฮัลโหล แม่ครัวกระทะห้าง แม่ครัวกระทะห้างมาแล้วจ้า มากระทะห้างๆอย่างนี้แหละ มันถนัดไม้ถนัดมือดีนะ มันคุ้นเคยกันดี <laughs> ถึงจะทำกับข้าวอร่อย วันนี้เราจะมาทำผัดกะเพราให้ผู้ชายกันจ้า ผัดกะเพราให้คุณสากันเนาะ วันนี้ก็จะเป็นผัดกะเพราที่ไม่มีพริกนะคะ ใส่แต่กระเทียม ไม่ใส่พริก หรือเรียกกันง่ายๆว่าผัดกะเพราเด็กน้อย สู อย่าบูลลี่กระทะฉันด้วยแก แม่จ๋าก็รู้ว่ากระทะใบนี้มันก็แบบว่า สมบุกสมบันมามากแล้วนะ แต่เป็นอะไรก็ไม่รู้ รู้สึกว่าแบบมันถนัดมือกับกระทะใบนี้นะ ไม่ยอมทิ้งกระทะใบอื่นก็มีนะ แต่ชอบกระทะใบนี้ชอบคือมันเหมาะมือ แต่เวลาทำก็มีปัญหาเหมือนกันนะ เพราะตรงกลางเห็นไหม ตรงกลางมัน เขาเรียกว่าอะไร ตรงกลางมันก็แบบว่าสึกหรอหมดแล้ว เวลามันทำมันก็จะแบบว่ามีติดกระทะบ้าง ก็น่ารำคาญเหมือนกัน แต่เวลาทำกับข้าวทีไรก็หยิบแต่ใบนี้แหละขึ้นมาทุกทีเนาะ มาเรามาผัดกะเพราให้คุณสากันจ้ะ ผัดกะเพราเด็กน้อย <laughs> เจียวกระเทียมกันก่อน เริ่มต้นเลยนะคะ เดี๋ยวไม่ใช่อะไรหรอก เราอะตั้งใจจะผัดกะเพราเผ็ดๆสำหรับตัวเราเองนี่แหละ ตั้งใจจะผัดกะเพราเผ็ดๆกิน แต่ก็เดี๋ยวกลัวจะนางจะว่าทำกินคนเดียว ก็เลยต้องทำ2รอบนะ ทำให้แกได้กินด้วยนะ แต่ไม่ใส่พริก จริงๆแกก็กินได้ใส่พริกอ่ะ ใส่นิดนึงอะไรเงี้ย เผ็ดนิดนึง ใส่นิดนึงอะไรเงี้ยเนาะ แกก็กินได้แต่เพื่อความปลอดภัย ก็ไม่ใส่เลยดีกว่า นางก็จะได้กินแบบสบายใจ แต่นางชอบกระเทียมนะ สาบ้านเนี้ยนางชอบกระเทียม ก็ใส่กระเทียมไปเยอะๆเลยนะคะ กระเทียมได้ที่เราก็ใส่เนื้อค่ะ ทุกคนวันนี้เป็นผัดเนื้อ เนื้อบดนะ ใส่เนื้อบดลงไป แล้วก็คลุกเคล้ากันเข้าไป ไม่ได้สอนเด้อ <laughs> แค่มาเล่าให้ฟัง เดี๋ยวจะว่า เอ้ย ทำกับข้าวก็ไม่เก่ง ยังจะมาสอน ไม่ได้สอน ไม่ได้สอน เดี๋ยวรถทัวร์จะมาจอดหน้าบ้าน <laughs> หน้าบ้านไม่มีเนื้อที่ให้จอดรถทัวร์นะคะ อ่ะ ทีนี้เราก็ใส่หอมใหญ่ ใส่ทำไม คือนางก็ชอบนั่นแหละ แม่จ๋าก็จะเอาอะไรที่นางชอบกินนั่นแหละใส่ลงไป นางก็ชอบกินหอมใหญ่เนาะ แล้วก็จุดประสงค์อีกจุดประสงค์หนึ่งก็เพื่อที่มันก็จะได้ดูว่ามันมีเนื้อมีผักมีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นะ ก็ใส่หอมใหญ่ลงไปผัด รวมกันกับเนื้อแล้วก็ปรุงรสทุกคนมีเกลือมีชูรสอะไรก็ปรุงรสไปตามใจชอบนะคะ จากเท่าที่สังเกตนะคะ คนเดนมาร์กไม่ทุกคนนะคะ ไม่แน่ใจว่าไม่ คือการันตีไม่ได้ว่าทุกคน แต่เท่าที่สังเกตดูส่วนมากนะคะ อาหาร เขาจะค่อนข้างเค็มนะคะ เขาจะเป็นกลิ่นรสชาติออกเค็มนะคะ โดยเฉพาะอันนี้โดยเฉพาะเลยสาบ้านนี้ค่ะ จะกินอาหารรสชาติเค็มนะคะ นางก็จะขาดไปได้ไม่ว่าจะทำอะไรเสร็จ ไม่ว่าจะเป็นอาหารเมนูไหนเสร็จสรรพแล้วแกก็จะเอาเกลือลงต่ออีก เวลามานั่งกินแกก็จะใส่เกลือเข้าไปอีกนะคะ ในบางครั้งเวลาแม่จ๋าทำกับข้าวอาหารไทยอย่างเงี้ยแม่จ๋าก็คิดว่ามันโอเคแล้ว รสชาติมันพอดีแล้วมันเค็มแล้ว นะคะ แต่มันก็ยังไม่เค็มสำหรับแก แกก็จะเติมเกลือลงไปอีกนะคะ เราก็ปรุงเครื่องปรุงรสปรุงชาติเสร็จแล้วเราก็คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ แล้วก็ตามด้วยกระเพรา นะคะ กระเพราพระเอกของเรานะคะ เพราะว่ามันชื่อผัดกะเพรา มันก็ต้องมีกะเพรานะคะ เป็นกะเพราที่ใส่ เก็บไว้ใส่ฟรีซไว้นะคะ แช่แข็งไว้แล้วก็เอามาใช้ นะคะ เวลาที่ ช่วงที่เราไม่มีกะเพราสดหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย คือซึ่งมันไม่ สามารถที่จะปลูก ได้แบบว่าตลอดฤดูกาลเหมือน <laughs> ประเทศเมืองร้อนอย่างบ้านเราเนาะ มันก็จะมีช่วงปลูกได้ปลูก ไม่ค่อยขึ้นอะไรอย่างเงี้ยก็มีก็เวลามีก็เก็บไว้ ทีนี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะคะ ผัดกะเพราเด็กน้อยของเรานะคะ หวังว่าคุณสาจะอร่อยอร่อยกับฝีมือของศรีภรรยานะคะ ทุกคนมา ใครอยากกินก็มากินด้วยกันเลยจ้า ล่ำลากันไปก่อนแล้ว บ๊ายบาย